สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ้านผมฝนตกหนักครับผม เลยออกมาจับอึ่งครับผม จับมาได้หลายตัวแล้วครับ ถึงจะได้ถ่ายพี่น้องดู การแข่งแย่งมันสูงครับ บริเวณเมื่อกี้นี้ <laughs> เลยไม่มีเวลาได้ถ่ายครับผม นะ มาตรงนี้มันเชิงแบบเบาบางคน <laughs> เบาบางลงแล้วก็เลยได้ถ่ายครับ นี่ครับ ได้หลายตัวครับแล้วพี่น้อง ถ้าจะต้มยำก็พอต้มยำแล้วล่ะ แต่ผมกำลังมุ่งหน้าไปหาดูกบด้วยครับผม ไปทุ่งนาครับ มุ่งหน้าไปทางทุ่งนาครับผม นี่ครับพี่น้อง ทั้งอึ่งเผาอึ่งกระโดนแล้วก็ อึ่งย่างครับผม ผสมกันมาเลยครับ นะกำลังมุ่งหน้าไปหากบครับผม พรานไก่ก็กำลังตามมาครับผมครับ บ้านผมตกแรงแรงวันนี้ฝน แหมตกอย่างนานเป็นชั่วโมงครับผม บางจุดน้ำท่วมเลยครับ นะโคราชบ้านผมครับ เอาละเดี๋ยวหยุดหาเลาะนี่รอพรานไก่แป๊บนึงครับผมมืดหน่อยเด้อครับขออภัยครับไม่ได้ไฟมาไฟสว่างนะไฟส่องสว่างนะเอาแต่แบตโมเดียวครับผมคล่องตัวไปก่อนครับ เนาะ มาถึงบอลหากบแล้วเด้อพี่น้องรอพรานไก่พรานไก่ไม่เห็นมาสักทีเลยออกมาก่อนเลยครับสงสัยไม่ได้มาแล้วครับผม เลยลุยเดี่ยวเลยครับผม มาถึงบอลหากบแล้วครับพี่น้องคือดูกบจะออกไหมแต่ไม่ลองเลยนะครับผม แต่น้ำนี่โอเคแล้วนะ ในทุ่งนามีน้ำครับ น่าจะออกนะแต่ทำไมไม่มีกบร้องเลยครับผม แต่เผื่อมันออกแล้วมันไม่ร้องครับเนาะ ลุ้นกันครับเผื่อจะได้กบจากตัวสองตัว แต่ความอึ่งนี่พอได้กินอยู่แล้วครับเดี๋ยวถ้าไม่มีกบยังไงเดี๋ยวค่อยกลับไปหาอึ่งครับผม ครับพี่น้องผมเห็นมันลุกตรงนี้เมื่อกี้โตะโดนตัวไปดูจับได้ไหม อุ้ยไม่น้อยแล้วอุ้ยอู้
กูเลย
เฮ้ยตัวใหญ่เด้ ว้า <laughs> มาแล้วพรานไก่มาพอดีเลย เฮ้ยยังกระโดด อุ้ยดีส่องเห็นตามันแวบมันกระโดดลงแมป ก็ไม่ใช่กระโดดหมอบลงแมป ตอดูไปเห็น หนังลื่นๆครับก็เลยดึงกล้องออกมาถ่ายพี่น้องดู
หมานนะเว้ย
มาแล้วเห็น3ตัวแล้วเอาบ่ได้ตัวนั้นก็กระโดดหายไปตรงฝั่งบ่อนั้น ได้ไอ้มา
โอ้
อึ้งบ่
บ่แล้ว เอ๊ะ
แฮะ
แล้วมัน มุดตรงไหนก็ล่ำเลยดิ
โอ้ยหน้ามันบ่เยอะไปนั้น แต่ยังเปียวต้องเห็นตาไวๆพอเห็นตาแมบนี่หลบหมุบปั๊บเลย
นั่นเลยดิ
ตัวสวยตัวเมียพี่น้อง
ไหนดู
ตอนแรกนึกว่ากบตัวผู้นี่
อ๋อ
นึกว่าแต่กบตัวผู้หน่อย โอ้ยมีมันอยู่เลาะเบาะ ฮะพี่น้องมาเร็วมาเร็ว พี่น้องพรานไก่กระโดดไล่ตะคุบกบเมื่อกี้ยังมันผมวิ่งมาช่วย เลยไม่ได้ถ่าย โอ้ยยังได้แล้วใช่ไหม โอ้ตัวใหญ่ตัวเท่ากันเลย ไม่วิ่งดูเปื้อนหมดเลย กบมันกระโดดที่ลงบ่อขึ้น
นี่
เนาะมันขึ้นมามันยังไม่ดึกมันยังไม่ดึกมันก็เลยนะ
มันมาตรงนี้ตัว
นี่สองตัวนี่ เอาลองดู เสียงเหนื่อยหอบ
พอเห็นตรงนี้เด้
นี่
แต่ว่าตัวหนึ่งกระโดดตรง
เดี๋ยวหากัน เอ้ามีกบเฉยพี่น้อง แม่ยังหาเลยเมื่อกี้นี่ ถ้าผมชักกล้องทันนะเพราะว่าก็กลัวไม่ทันเพราะว่านี่เป็นบ่อครับห่างออกไปจัก 4-5 เมตรก็จะถึงบ่อแล้ว พันไก่ถ้าลัดไม่ทันก็ลงบ่อเสร็จเมื่อกี้ อะไรตาอะไรวะ พัน เฉียดวะ เอาเรื่องหารอบบ่อหารอบบ่อ มาเจอตัวนึงยังใหญ่เลยครับ ผมส่องเห็นตามันหมอบอยู่ข้างบ่อครับพี่น้องจะทันไหม โอ้ โห มานี่แล้วพี่น้อง แม่ ผมนึกว่ามัน หมอบแล้วก็ลงบ่อไปซะแล้ว แต่ที่ไหนได้พอมาถึงจุดที่มันหมอบ เหลืองเอ็ดเบียดอยู่ครับผม เนี่ยมันอยู่ฝั่งบ่อเลยพี่น้องนี่บ่อ มันไม่ลงครับผมโชคดีมากๆเห็นมาแต่นู้นครับไกลๆนู่น เดินตามมาเรื่อยๆตาหายไปผมก็คิดว่าโอ้ลงบ่อแล้ว โอ้ตัวเมียครับผมตัวที่สองครับใส่ถุงครับพี่น้อง ว้าวว้าว มัน พันไก่มาเห็นกระโดดเข้าป่าพี่น้องให้ช่วยมันละ ไหนตรงไหน เดี๋ยวข้ามฟังก่อน อุ้ยน้ำลึกเดี๋ยวนี่ เข้าป่าหรือว่าลงร่องนี่น่ะ ป่าเลยนี่ ถ้าเข้าป่าก็มอบแล้วนะ มันไกลบ่อจังเนาะตรงนี้ แถวนั้นเลยนี่ หาจะมอบนะ หาดูดิ ตัวใหญ่ไหม
ใหญ่
ใหญ่ด้วย
รุ่นเดียวกันเลยเหรอ
โอ้ ตัวเมียไม่น่าจะ เอาเด้อพี่น้องเดี๋ยวช่วยกันหาแป๊บนึง
เอ๊ะเหลี่ยมเนาะ
เจอแล้วพี่น้องเจอแล้วเจอแล้วกระโดดมาหมุดอยู่นี่ไหลตะคุมกับพันไก่สักพักนี่
นี่
<laughs> ตัวผู้ใช่ไหม ตัวผู้ข้างดำใช่ไหม โอเคอุ้ย ไปเจอมันในหนองลึกมันครับ
เอ๊ะมันกระโดดมาตรงนี้
ผมไล่หา เอ้มันโค้งลงหนองแล้วผมก็ไล่มากระโดดออกมานี่ไล่ตะคุบกับพานไก่ เกือบไม่ได้ไป จังหวะไล่ตะคุบเลยไม่ได้ถ่ายพี่น้องดูซ้ำ จนมันเหนื่อยมันหมุดครับเรียบร้อยอู้ได้คนละสองตัวแล้วครับ <laughs> เอาทำไมเอาเหียไปก็โลด
ฮะ เอาเผื่อน้ำลึก
เอา ขยันแบกกับแบก <laughs> ตัวที่สอง
เรียบร้อย
พอได้ขวได้นี่
วาย
<laughs> ท่านไก่ไม่ได้เอากล่องมาครับ <laughs> พลาดเลย หรือมันมีสองตัวนี่พัน
ว่า
เจ้าเห็นว่าตัวใหญ่ตัวหน่อย ตัวนี้มันหน่อยดิ
ใหญ่ดิ
นี่มันไม่เนี่ยมันอาจจะกำลังมาจับคู่กันนะใกล้ๆกันน่ะ เพราะนี่ตัวผู้น่ะลองดูหาดูอีกหน่อยดิ
มันโดดป้าบขึ้นมันนี่มันไม่น่าอยู่ในนั้น
หากลับแวะจับอึ่งจักหน่อยกับพี่น้องลองละอึ่งละอ้างนี่ให้พันไก่ครับ
หาทางวิ่งนะครับ
มีเลยนี่ จอดกัน ไหนอ่ะ
ด้วย
สวิงด้วย โอ้โห
นู่นไปจับตรงนู้น
โอ้ยไปแล้ว <laughs> กลับเลยเนี่ย อ๋อหาที่จอดไปจับกัน เนี่ยตัวหนึ่งทำไมเจ้าได้ โอ้นั่นละโอกละโอก เอาไอ้ตัวโอกโอก เดี๋ยวพี่น้องเห็นละเห็นเป้าหมายละ ตัวนี้จับได้ไหม เปียวเลยนะ ของแกกลางไฟเด้อ โอ้ยพิษ ไก่ๆพิษเฉย ครับผมก็พานไก่กับจีกับแล้วครับส่วนผมก็จะ ขับจับอึ่งไปเรื่อยๆครับผมเพื่อจะได้ยัก2-3 ตัวเนาะ
ไปแล้ว
พอได้ขวดอยู่เนาะ2 ตัว
โอ้เลยขวายิ่ง
<laughs> ผมก็ได้กบ2 ตัวก็อึ่งจะครึ่งโลแหละ ครับพี่น้องนั่นน่ะเฮ้ยหนู <laughs> ไม่ใช่หนูลิงหนูลิงไม่ใช่กบ
มีอะไรเนาะ
<laughs> ไปเดี๋ยวจับไปเรื่อยๆกับผมครับ มาเจอกบกลางถนนครับพี่น้องเอางานเขาแล้วผม โอ้ได้เฉยพี่น้อง <laughs> คนมันหมานครับ กบอะไรอยู่กลางถนนครับผม ไหลจับเอาจนได้ เกือบจะลงฝั่งทางริมทางไปเลยเมื่อกี้แต่คุบแม่นครับผม ว้าว ใส่ถุงนึงครับใส่ถุงครับผม ครับพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วครับผมวันนี้จับกบใส่แยกอีกถุงนึงไว้ครับเดี๋ยวมันจะทับอึ่งตายหมด อู้ได้กบ3 ตัวสวยๆเลยเดี๋ยววันนี้ อันนี้จากตัวไหนจำไม่ได้นะครับ ยายก็นั่นแหละขอพูดไปก่อนจ้ะ อีกตัวหนึ่งอุ้ยตัวนี้น่าจะไข่ว่ะ สวยๆตัวนี้ครับ ตัวนี้ได้บนถนนครับ นี่ตัวสุดท้ายเมื่อกี้ โอเคจ้ะยุบหมัดปากเลยจ้ะส่วนนี้อึ่งครับผม พอได้กินอยู่เนาะ กินแค่นี้แหละ เมียหิวอึ่งไข่ย่าง <laughs> ตอนเช้า นี่ดูอึ่งตัวสวยๆนี่ นี่น่าจะไข่เนาะไม่ใหญ่ไข่ไหมนี่ เอาละ โอเคครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมครับ นะ ฝากติดตามเลยครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มจะเข้าฤดูฝนก็จะมีคลิปหาปูหาปลาหากบหาเขียดเลยครับเนาะมันเริ่มฝนเริ่มตกแล้วครับผม แต่ผึ่งก็ยังจะหาต่อไปแล้วครับเดี๋ยววันไหนพายุออกก็หาผึ่งกันต่อครับผม โอเคครับพี่น้องเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ